ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30% เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะมาทำการ อัปเดตในส่วนของการแจกฟรี eFootball Point คนหรือว่าการแจกฟรีแต้ม Point นี้นะครับ มีทั้งการเล่นอีเวนต์แจกฟรีทุกคนแล้วก็กดรับฟรีแบบง่ายๆเลยครับรวมทั้งสิ้นก็คือ 6,500 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการแจกฟรียังไงกันบ้างแล้วก็รับฟรียังไงกันบ้างก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ มาดูเลยแล้วกันนะทุกคนก็สิ่งแรกที่เราจะต้องเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ login bonus ก็คือ login ครบ7วันนะครับรับไป 60,000 GP แล้วก็50 eFootball Coin หรือว่า50ทองนั่นเองนะครับ และต่อมาเป็นในส่วนของ Carnival login bonus ทุกคน login ครบ7วันรับไปไอเทม up level นะทุกคนแล้วก็ 100,000 กว่า GP รวมไปถึง50 eFootball Coin หรือว่า50ทองเช่นกันนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการแจกฟรีกันบ้างนะทุกคนก็มีทั้งการกดรับฟรีง่ายๆ 3,000 eFootball Point นะทุกคนก็คือ Open eFootball Point Present อันนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยคนก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับสำหรับการแจกฟรี 3,000 eFootball Point ทุกคนก็เดี๋ยวมาทำการสอนรับช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับก็มาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันก่อนนะทุกคนนั่นก็คือเนี่ยทุกคนเป็นรอบ 2 ของการแจกฟรีนั่นเองนะครับทุกคนก็คือ 2ND ในราววันนั่นเองทุกคนหรือว่าการแจกฟรีรอบ 2 แต่เป็นในส่วนของอีเวนต์ครั้งแรกนั่นเองครับก็สำหรับอีเวนต์รอบแรกเป็นในส่วนของ 2,500 eFootball Point ทุกคนแล้วก็รอบที่ 2 แจกเพิ่มอีก 1,000 eFootball Point นั่นเองครับผมก็รวมทั้งสิ้นก็คือเป็น 3,500 eFootball Point เลยด้วยกันนะครับ ก็มาดูนะคนว่ามีอะไรกันบ้างนะทุกคนก็กดเข้ามาดูแล้วคนก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะครับให้เราทำการติ๊กถูกทุกคนแล้วก็กดไปที่ AGREE นั่นเองนะทุกคนแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับมีมาทั้งหมด5 challenge เลยด้วยกันนะผม challenge ละ500 eFootball Point นั่นเองนะครับ ก็มาดูในส่วนของรางวัลกันบ้างนะคนว่ามีการแจกฟรีทั้งหมดเท่าไหร่กันบ้างหรือมีการแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองนะครับนี่แหละทุกคนก็ challenge ที่1นะครับรับไป500 eFootball Point ครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ challenge ที่2ก็เพิ่มอีก500 eFootball Point ด้วยผม challenge ที่3ก็500เช่นกันนะครับ challenge ที่4และ challenge ที่5ก็ challenge ละ500 eFootball Point เช่นกันนะครับ ก็คือมีมาทั้งหมด5 challenge ด้วยกันนะทุกคน challenge ละ500 eFootball Point นะครับรวมทั้งสิ้นก็คือ 2,500 eFootball Point เลยนะครับสำหรับการแจกฟรีจากอีเวนต์เองนะทุกคนก็ใครว่างๆอย่าลืมไปเล่นกันได้เลยนะครับ ต่อมามาด้วยส่วนของการแจกฟรี 3,000 eFootball Point กันบ้างทุกคนแล้วก็แบบรับฟรีง่ายๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำยังไงกันบ้างมาทำการรับชมกันได้เลย แล้วก็ทำตามที่ผมสอนได้เลยนะครับ ก็เป็น Open eFootball Point Present นะทุกคนก็ทำยังไงกันบ้างมารับชมกันเลยแล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคนก็จะเป็นหน้าตามาประมาณนี้นะครับ ให้เรากดเข้ามาเลยทุกคน และเมื่อขึ้นหน้าตามาประมาณนี้นะครับเริ่มการกดไปที่ตัว i มุมขวาล่างนะครับ เนี่ยทุกคนต่อจากนั้นก็คือให้กดไปที่ตัวหนังสือสีฟ้านะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้าของเว็บไซต์นะครับ จะขึ้นหน้าตามมาประมาณนี้ทุกคนสำหรับการแจกฟรีในส่วนของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ และเลื่อนลงมาทุกคนจะเจอกับปุ่มล็อกอินสีชมพูนะครับ และทำการกดไปที่ปุ่มล็อกอินนะทุกคน เขาก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้ให้เราทำการใส่อีเมลหรือว่าใส่ Konami ID ของเรานี่นะครับผมแล้วก็ใส่ password หรือว่ารหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับ โอเคทุกคนเมื่อใส่เสร็จแล้วครับก็ให้เราลงมาเลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนก็กดไปที่สติกเกอร์ที่เหมือนกับตัวอย่างนี่นะครับผมก็ของผมเป็นรูปกบนะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วก็ทำการกดล็อกอินเข้ามาได้เลยทุกคนก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ อันนี้คือสำหรับใครที่ใส่เลข 6 หลักทุกคนก็ไปดูในอีเมลได้เลยนะครับ ของผมก็เป็นเลขนี้เลยทุกคน Copy แล้วก็เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับเลข6หลักก็คือคนที่ทำล็อก 2 ชั้นเลยผมก็สำหรับใครที่ไม่ได้ใส่ก็สามารถล็อกอินเข้าได้เลยนะครับ โอเคผมก็กดต่อไปได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนตรงนี้ก็คือแต้ม point หรือว่า eFootball Point ที่เรามีอยู่นะครับ ของผมก็มีอยู่แค่ 26,800 เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างทุกคนจะเจอกับปุ่ม Earn Point สีชมพูนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็รับฟรีทันที 3,000 eFootball Point ครับทุกคน แค่นี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็กลับไปที่ตัวเกมของเราได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็ค point กันนะคุณว่าแต้มผมจะขึ้นมาหรือเปล่านะครับ กดเข้ามาเลยทุกคน ก็นี่แล้วทุกคนก็เพิ่มมาแล้วนะครับ 3,000 eFootball Point นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมื่อกี้ผมมีอยู่แค่ 26,800 คนตอนนี้ก็เป็น 29,800 แล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากแลกนักเตะก็สามารถไปแลกกันได้ทุกคนมีทั้งเอเดนฮาซานะครับ กวาดาโดทุกคนชาโลบานะครับ ฟิลิปโปอินซากิทุกคนมาตินเดมิเชลิสนะครับโอนาน่าฮาคิมซีเยกอินจากกี้วิลเลียมนะทุกคนเจงโคเลอร์นะครับโอลิเวอร์คาร์นะทุกคนแล้วก็เรนานโรดี้นะผมเกรย์แล้วก็ไคเวิร์ดนั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากแลกไปแลกกันได้เลยคนก็ตัวละ 5,000 eFootball Point เท่านั้นนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ รับฟรีกันง่ายๆทุกคนทั้งอีเวนต์และก็การกดรับฟรีแบบง่ายๆเลยนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ก็ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า 30%เลยนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.